สวัสดีครับ ปอกระซังนะครับ มื้อนี้สิมาอัปเดต มื้อก่อนหน้ามื้อนั้นอัปเดตไป ออกสองหัวนะครับ แต่นี่ออกสามหัวนะครับ หลังจากที่อัปเดตมาแล้วครับ นี่ครับ คูโบต้า 24 แรงนะครับ กำลังสิเข้าร่องอ้อยแล้วครับ ร่องอ้อยก็ประมาณเมตร 50 ถึงเมตร 80 พอประมาณนะครับ คูโบต้า 24 แรงเข้าได้พอดีนะครับ ครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ บ่กล้าย่างเข้าใกล้ <laughs> มันไอ้นั่นนะ มันเป็นไอ้ยาเนาะนะครับ ถือว่าแฮง แฮงเลยครับ แฮง ส่วนตัวยานี่ปรึกษาโดยหนุ่มไร่อ้อย Classic นะครับ เขามีจำหน่ายอยู่ว่าฉีดยาในอ้อย มีตัวยาแบบไหนแน่นะครับ ที่จะทำให้อ้อยไม่เป็นอะไรนะครับ อันนี้สาดเข้าไปในร่องอ้อยเลยครับ สะดวก ก็ใช้มา 6-7 ปีนะครับ แต่ว่าก็คืออัปเดตคือว่าเครื่องเฮาซ่อมมาใหม่นะครับ เครื่องเก่าครับ หลายคนก็ว่าเป็นหยังคือจะมาซื้อเครื่องใหม่ โอ้ย เครื่องใหม่มันก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าคือเราต้องทำเป็นแล้วก็ซ่อมเป็นนะครับ วิธีแก้ จะได้บ่สิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์เนาะพี่น้อง เป็นไงครับผม ฝากนะครับเด้อ ฝากในช่องของหนุ่มไร่อ้อย Classic โดยทีมงานปอการช่างสายหวาน ว่าจะพยายามอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ครับ ถือว่าแรงแรงนะครับ อันนี้แค่ปั่น 940 นะครับ ไอ้ 540 ถ้า 900 ก็สิแฮงโพดนะ รถมันก็สิไปไวครับ เราเอาส่ำนี้นะ พอประมาณนะครับ บ่ช้าเกินไป บ่เร็วเกินไปนะครับ คันเร็วมากก็ย้านยามันบ่มีประสิทธิภาพนะครับ ครับ อ้อยใหญ่ อ้อยงามงามเนาะ เพิ่งจะได้ฝนพี่น้องเอ้ย ใส่ปุ๋ยไปรอบแรกอะ กำลังจะใส่อีกรอบสองนะครับ เพื่อที่จะให้อ้อยไปทันครับ ถือว่าแรงมากเลยครับ เป็นไงครับ ปั๊มเก่านะครับ ซ่อมมาใหม่นะครับ จวดบ่พี่น้อง หัวฉีด หัวฉีดก็ออกเสมอดีนะครับ ทั้งสามหัวนะครับ อันนี้ร่องกะสั้นนะครับ ถ้าร่องยาวหน่อยไว้ลากขาแล้วพี่น้องเอ๋ย ครับ อย่าลืมนะครับ ตัวยานะครับ ปรึกษาได้ที่หนุ่มไร่อ้อย Classic นะครับ เพิ่นมีตัวยาจำหน่ายนะครับ ฉีดยาในอ้อยโดยที่ไม่ผลกระทบต่ออ้อยนะครับ พี่น้องนะครับ คนสนจิตสนใจนะครับ เข้าไปในแฟนเพจได้เลยครับ เพื่อสั่งซื้อนะครับ เห็นบ่ครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ทีมงานหนุ่มไร่อ้อย Classic นะครับ สวัสดีครับผม